สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SleepLezz นะครับ เย้ วันนี้ก็จะมาแนะนำการทำแอนิเมชันผมพลิ้วๆแบบนี้กันไปดูอืมซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ตัวผมอ่ะส่วนมากจะทำแอนิเมชันสเกล Chibi เป็นหลักนะครับ แต่ครั้งเนี้ยจะเป็นการทำสเกล Half Body ครั้งแรก ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย เริ่มแรกนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สอนลึกลงมาอีกนิดนึง ใครที่ยังไม่รู้พื้นฐานนะครับ ก็แนะนำว่าให้ไปดูคลิปเก่าก่อนเลย ก็สามารถคลิกตรงตัว i ขวาบนได้เลยนะครับ หลังจากที่เรา import ไฟล์แล้วก็ link layer ให้มันเชื่อมต่อกันหมดแล้วเนี่ย ผมก็จะมาแนะนำเครื่องมือที่ใช้ทำงานนะครับ ก็จะมี สอง อย่างด้วยกัน ซึ่ง สอง อย่างเนี่ยมันก็จะมีระดับความยากง่ายที่แตกต่างกันอ่ะเครื่องมือแรกก็คือชื่อว่า Wave Warp นั่นเองครับ และเครื่องมือที่ สอง ก็คือ Puppet Tool เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำทั้ง สอง ตัวเนี้ยให้ได้รู้จักกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในโปรแกรมกันแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ในงานเนี่ยผมได้กระพริบตาไปแล้ว ถ้าใครอยากจะทำกระพริบตาเป็นแบบนี้ก็ไปกดตัว i ขวาบนนะครับ ก็มีคลิปสอนไว้แล้วเหมือนกัน มาเราก็จะมาดูที่เครื่องมือแรกกันก่อนนะครับ ก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่า Wave Warp ซึ่งระดับความยากในการใช้งานเนี่ยจะประมาณ สอง เต็ม ห้า นะครับ ตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์ที่ใช้งานได้ง่าย แล้วก็ประหยัดเวลาในการทำเส้นผมขยับเอามากๆเลยนะครับ โดยแค่เราไปที่ช่อง เอฟเฟกต์ นะครับ อยู่ตรงนี้ ถ้าใครหาช่อง เอฟเฟกต์ ไม่เจอเนี่ย ให้ไปตรง Windows แล้วก็ติ๊กถูกคำว่า Effect and Preset ตรงนี้นะครับ ก็ ก็จะมี Effect ชื่อช่อง Effect ขึ้นมา แล้วเราก็ search ไปเลย Wave Warp Wave Warp นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ และวิธีการใช้งานก็คือให้เราลากมาที่ layer ผมที่เราอยากจะใช้งานมัน ซึ่งผมก็จะเอาเป็นส่วน เอาเป็นส่วนตรงผมข้างแล้วกัน ผมข้างก็คือตรงนี้ ตรงนี้นะครับ นี่ ซูมให้ดู ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า Solo Layer ก็คือตรงนี้ อ่า ผมก็จะลาก Wave Warp เนี่ยมาตรงผมข้าง ปึ้ง เรียบร้อย ถ้าเรากดเล่นตอนเนี้ย มันก็อาจจะรู้สึกแปลกๆใช่ไหมครับ <laughs> อะไรขยุกขยุยอะไรเนี่ย เราต้องไปปรับตรง Effect Control ตรงนี้ด้วย ก็มันก็จะขึ้นว่าเนี่ย layer นี้กำลังใช้งาน Effect Wave Warp อยู่ เราก็จะมาดูทีละช่องทีละช่องไปเลยว่า Effect Wave Warp เนี่ยมันทำงานยังไงกันบ้างนะครับ อันแรกก็เขียนว่า Wave Type เนี่ยก็คือประเภทของคลื่นนั่นเอง เขาเรียกง่ายๆว่าประเภทของคลื่นดีกว่า อันแรกอะ Sine ก็คือเป็นคลื่นเหมือนแบบ คลื่น คลื่นน้ำทะเล เป็นคลื่น เป็นคลื่น แต่ถ้าเป็น square เนี่ย ก็จะเป็นแบบเหมือนแบบเป็น grid นะครับ เป็นสี่ เป็นแบบเหมือนสี่เหลี่ยมผ่านๆไป แต่ว่าถ้าเราใช้เส้นผมเนี่ย ให้เราเลือกเป็น sine มันก็จะใช้งานได้ง่ายนะครับ ตัวอื่นนี่ก็คือพวก Circle Triangle อะไรพวกนี้ก็ลองไปเล่นๆกันดูได้นะครับ อืม ก็มาดู Wave Height กันนะครับ Wave Height ก็คือความ ความสูงอะ ความสูงของ ของคลื่นที่เราต้องการที่จะแอนิเมชันมันนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย เส้นผมเนี่ยเราไม่ต้องการความสูงเยอะอะ ผมก็จะปรับแค่แบบ ห้า หรือ หก ก็พอ เอาเป็น หก แล้วกัน อ่า แล้วก็ Wave Weight นะครับ Wave Weight ก็คือความ Height ก็ความสูง Weight ก็คือความกว้าง อ่า อันนี้ก็คือความกว้างของคลื่น ไปแนะนำให้ปรับไปเยอะๆไปเลยนะครับ เพราะถ้าสมมุติเราลองปรับน้อยๆดูเนี่ย มันจะแบบเป็นคลื่นถี่มาก ถี่จนแบบ นะ เอ่อ เป็น เป็นใบหยักอะไรก็ไม่รู้ <chuckles> อ่า ผมก็แนะนำที่ประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อย หกร้อย แล้วกันครับ ลองขยับดู อ่า ตอนนี้มันใกล้แล้ว มัน มันเริ่ม มันเริ่มดูดีแล้วใช่ไหมครับ อ่า Direction เนี่ย ก็คือ Direction ของคลื่นที่เราต้องการที่จะแบบให้คลื่นมันแบบขยับไปยังไง ซึ่งดูผมเราเนี่ยตอนนี้ก็คือถ้าจะให้ดูมุมอ่ะ มันจะชี้ ชี้ไปทาง ทางซ้ายล่างหน่อย อ่า Direction เราก็ลองแบบหมุนมาทางซ้ายล่างงี้ อ่า เราก็ลองเล่นดู อ่า เห็นไหม คราวนี้มันก็ดูดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ ก็คือให้นึกไว้ว่าปลายผมชี้ไปทางไหนเนี่ย เราควรจะปรับ Direction อะไปทางปลายผมที่ชี้ไว้ประมาณนั้นนั่นเองครับ ส่วน Wave Speed เนี่ยก็คือความเร็วในการ เอ่อ ทำเกิดคลื่นของมัน ถ้าเราแบบปรับไปเยอะๆเลยเนี่ย ปรับไปเลย ยี่สิบ กว่า อะ ยี่สิบ กว่า ก็ลอง ลองเล่นดู มันก็จะขยับแบบ <humming> อย่างกับพายุมาอย่างนี้นะครับ ก็แนะนำว่าไปที่ หนึ่ง ก็พอแล้ว ถ้าแบบ เอ่อ กำลังดี หนึ่ง กำลังดีนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะแบบในสถานการณ์ที่ตัวละครอยู่ในแบบว่าอยู่ในพายุที่มันแบบพัดแรงรุนแรงมากเลยอะไรเงี้ย Wave Speed เนี่ยก็ปรับเยอะได้แบบไม่น่าเกลียด ก็ตามสถานการณ์ของตัวละครที่อยู่ในสภาพอากาศนั้นนั่นเอง อ่ะ ในส่วนต่อมาก็คือ Pinning Pinning เนี่ยจริงๆแล้วการอธิบายมันก็แอบจะยากนิดนึงให้นึกตามผมแล้วกันว่า Pinning คือ คือส่วนตรงที่เป็นโคนผมของเราที่ไม่อยากจะให้มันขยับอ่ะ เอ่อ เวลาผมมันสะบัดอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็ถ้าเราลอง Solo Layer ดู มันจะสะบัดไปทั้งแบบทั้งผมเลย แม้แต่โคนผมปกติแล้วโคนผมที่อยู่ข้างบนเนี่ย บนเนี่ย มันไม่ควรที่จะขยับใช่ไหมครับ เราก็ใช้วิธีการ pinning เอา ซึ่งการ pinning เนี่ยก็เลือกเลย กดเลือกตรงนี้ ก็ ส่วนข้างบนก็คือ Top Edge ก็คือไม่อยากจะให้ส่วนข้างบนเนี่ย Top อะ ไม่ให้มันขยับ เราก็คลิกเอาไว้แบบนี้นะครับ เราก็จะลองดูว่าเนี่ยส่วนข้างบนมันจะไม่ค่อยขยับเท่าไหร่ มันจะแบบไปขยับข้างล่างเอาเยอะประมาณนั้น ถ้าเราไม่ไม่เลือกปุ๊บ มันก็จะเหมือนแบบข้างบนมันก็จะขยับด้วยอะ ประมาณนั้นครับ ก็เลือก Top Edge ไปแล้วกัน อ่า ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็ดูดีแล้ว สำหรับผมก็โอเคแล้ว อ่า ก็ตามนั้นนะครับ เอฟเฟกต์ Wave Warp เนี่ยเป็นวิธีที่ง่ายมากๆ แล้วก็เหมาะสำหรับ layer ที่ไม่ต้องการการแอนิเมชันให้มันละเอียดมากอะ เอ่อ อาจจะใช้ได้ดีกับพวกผมข้างๆ ผมหลังหรือปอยผมเล็กๆอะไรนะครับ แต่ถ้าสมมติเอาไปใช้กับตรงส่วนผมที่มันใช้ความละเอียดในการแอนิเมชันสูงเนี่ย อาจจะใช้ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะครับ แบบพวกผมหน้าอย่างเงี้ย ถ้าเราไปใส่ Wave Warp มันอะ อ่า ผมจะลอง Copy เราสามารถ Copy Effect Wave Warp เนี่ยเอาไปใส่ layer อื่นได้นะครับ ก็กดเนี่ยตรง Wave Warp นี้แล้วกด Ctrl C แล้วก็ลองเอาไปใส่กับผมหน้าดู ผมหน้า อ่า อันนี้ layer ผมหน้า อ่า ลองกด Ctrl แล้วก็กด Ctrl V อ่า ลองขยับดู ถามว่ามันได้ไหม มันก็ มันก็ได้ฮะ แต่ว่ามันจะรู้สึกแบบแปลกๆหน่อย มันอาจจะแบบไม่ค่อยสวยเท่ากับเอฟเฟกต์ต่อไปที่กำลังจะสอน อ่า ประมาณนั้น แต่ถ้าสมมุติ layer ไหนที่มันแบบไม่ได้ใช้การแอนิเมชันที่มันละเอียดมากแบบผมข้างๆ อ่า เดี๋ยวผมจะลองใส่ผม ผมด้านข้าง อ่า ข้างนี้ ข้างนี้ก็ ข้างนี้เป็นส่วนที่ไม่น่าจะต้อง animate เยอะ ก็ใส่ไปเลย Wave Warp Ctrl V ไป อ่า อืม แล้วก็ผมหลังละกัน ผมหลังที่แบบมันโดน layer อื่นบังแบบไม่ค่อยเห็นน่ะ ผมส่วนนี้ก็ใส่ Wave Warp ก็ได้ครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า โอเค ดูดี เครื่องมือต่อมาก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่า Puppet นั่นเอง Puppet หน้าตาเป็นยังไง หน้าตาประมาณนี้ อยู่ส่วนข้างบนของ Toolbar นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลย Puppet Position Pin to นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ ระดับความยากในการใช้งานเครื่องมือนี้จะอยู่ที่ สามทับห้า ก็คือยากกว่า Wave Warp ขึ้นมาหน่อยนึง ซึ่งการจะใช้เอฟเฟกต์นี้อาจจะต้องใช้ sense นิดนึงนะครับ ก็วิธีการใช้ อ่า ผมจะเลือกไปที่ผมหน้าแล้วกัน Puppet เนี่ยเหมาะกับ เอ่อ ส่วนที่เราจะขยับแบบละเอียดมากๆ มัน มันสามารถแบบ custom เองได้ แบบเราสามารถเลือกว่าตรงนี้จะขยับ ตรงนี้ไม่ขยับได้มา เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู เลือกที่ layer ผมหน้านะครับ แล้วก็กดโซโล่มันขึ้นมา กดโซโล่นี่กดตรงนี้ ก็คือการที่แบบเละแสดงแค่ layer layer เดียว เดี๋ยวผมก็จะลองปักแล้วก็ให้ทุกคนดูก่อนว่าเครื่องมือนี้มันใช้งานยังไงนะครับ ก็ลองปักดู ปักอ่ะแค่สองจุดก่อนให้เห็นว่ามันใช้งานยังไงนั่นเองอ่ะผมก็จะลองแบบใช้เมาส์เนี่ยแหละธรรมดาเนี่ยเลื่อนดู ถ้าทุกคนสังเกตนะครับ ก็จะเห็นว่าส่วนที่ผมขยับเนี่ยมันก็จะขยับไป แต่ว่าส่วนที่ผมปักหมุดเอาไว้แล้วไม่ได้ขยับเนี่ยมันก็จะอยู่กับที่ของมันตรงนั้นน่ะ อ่า ซึ่งเราก็จะเอามาใช้ในผมของเรายังไง เราก็จะแบบปักส่วนที่เราไม่ต้องการขยับก่อนว่าตรงไหนที่อยากให้มันอยู่นิ่งๆเนี่ยไม่ต้องขยับเลยก็คือส่วนข้างบนของของผมหน้าหรือประมาณโคนผมเหมือนแบบโคนผมเรามันปักอยู่กับหัวใช่ไหมครับ เราก็ไม่ต้องการให้มันขยับอะเราก็ปักไปเลยแบบปักไป ปักไปสัก สี่ห้า จุดไปเลย ปักไปเยอะๆเลยเพื่อไม่เพื่อกันไม่ให้มันขยับเวลาเรา animate ปลายผมอ่าแล้วก็ส่วนที่เราจะปักอีกจุดหนึ่งก็คือตรงปลายผมนะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่เราจะต้องแอนิเมชันมัน ปลายผมตรงนี้ก็จะมีประมาณสามปลาย ก็ผมจะปักไปสามจุด จุดละปลายแล้วกัน อ่ะลองขยับดูมันก็จะมีแบบนี้ อ่าแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งการแอนิเมชันมันเนี่ยก็ง่ายๆ ไปที่ผมหน้านะครับ กดที่ layer ผมหน้าแล้วกดตัว U ซึ่งเป็นคีย์ลัดในการเรียก keyframe ทั้งหมดที่เราได้คีย์ไปมา เราก็จะเห็นว่าเนี่ยมีแบบโอ้ย puppet puppet pin สิบ puppet pin เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย เราก็ลองกดดูนะครับ ว่าเอ่อเลขอะไรเป็นส่วนไหนนะครับ ถ้าที่ผมจำได้ก็จะมีเนี่ยเลขสิบก็จะเป็นปลายผมตรงนี้ อ่า ผมไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้ไหม ถ้าเปลี่ยนได้ อ่า เปลี่ยนได้ แล้วก็ลองเปลี่ยนเป็นว่าปลายผมขวา อ่า แล้วก็กดคลิกขวา rename มันก็ตรงนี้ก็จะเป็นปลายผมกลาง ใช่ไหม อ่า ปลายผมกลาง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปลายผมซ้ายนั่นเองครับ อืม อ่า เราตั้งชื่อให้เราจำได้ประมาณนี้แล้วกัน วิธีการ keyframe ก็ง่ายๆเลยครับ เป็นคีย์การ keyframe ปกติแบบถ้าใครยัง keyframe ไม่เป็นเนี่ยก็ยังแนะนำว่าให้ไปดูคลิปสอน beginner ก่อน ก็ตัว i ขวาบนเหมือนเดิมนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าตอนที่เราปักหมุดไปเนี่ย ปักหมุดไปเนี่ย มันจะ keyframe มาให้เราอัตโนมัติแล้วนี่ อันนี้คือเป็นเฟรมที่มันคีย์ให้เราอัตโนมัติแล้ว หลังจากที่เราปักหมุดไป หลังจากก็กดปักปุ๊บ มันก็ keyframe ให้เราเลย ซึ่งเราก็จะสามารถแก้ไขเฟรมที่มันคีย์ให้แล้วเนี่ยตรงนี้ก็ได้ อ่า อย่างเช่นผมเนี่ยอยากจะให้ผมของคุราปิก้าเนี่ยปลิวจากขวา เอ้ย ปลิวจากซ้ายไปขวาก่อน ซึ่งก็คือเหมือนมันลมพัดนะครับ ก็ ก็วิแรกเนี่ย ศูนย์วิเนี่ยก็จะให้เลื่อนไปทางซ้ายหน่อย อ่า เลื่อนไปทางซ้าย เลื่อนไปทางซ้ายเลย แล้วก็ขยับมาอีกสักหนึ่งวิ ก็ให้มันเลื่อนมาทางขวา เลื่อนไปทางขวา อ่ะ เลื่อนไปทางขวา อ่ะ เราก็ลองดูนะครับ ตอนนี้มันก็จะแบบประมาณนี้ มันก็จะซ้ายไม่ขวา แล้วพอเราทำจากซ้ายไปขวาเสร็จปุ๊บ ลมมันก็ต้องพัดกลับมา ก็คือขวาไปซ้าย แล้วก็ animate เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย แล้วก็ดึงกลับไป อ่า ดึงกลับไป แล้วก็ดึงกลับไป อ่า ตอนนี้มันก็จะ มันก็จะเหมือนลมพัดแล้วใช่ไหมครับ อ่า แล้วก็อย่าลืมส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือ เอฟ เก้า เอฟ เก้า ก็คือวิธีทำให้มัน smooth ขึ้น แบบ ไม่แข็งกระโดกกระเดก อ่า ตอนนี้ก็ถ้าลองดูแค่นี้ ถ้าลองดูประมาณนี้ อ่า เราปิดเงาผมไปก่อน เงาผมมันจะทำให้งานเราดูไม่ดี อ่ะ อ่า อ่า ดูดีขึ้นไหมครับ อ่า ดูดีขึ้นแล้วครับ โดน โดนพัดจากซ้ายไปขวาแล้วก็กลับไป อืม แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะทำการ Copy Keyframe ที่เราได้ key เนี่ย ซ้ายไปขวาแล้วก็กลับไปเนี่ย Copy มันเลย Copy แบบกดคุมอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V ไป Copy มันไป Copy Keyframe ไป เราก็จะได้แบบ อ่า คราวนี้มันก็จะเล่นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเครื่องมือ Puppet เนี่ยจะละเอียดแล้วก็สามารถปรับอะไรได้มากกว่า Wave Warp นั่นเองนะครับ ก็ผมส่วนมากก็จะใช้ Puppet นี่แหละในการทำงานมากกว่า Wave Warp อืม วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เครื่องมือที่เราได้สอนใช้ไปในวันนี้ทั้ง Wave Warp แล้วก็ Puppet Tool เนี่ย สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลาย ๆ อย่างเลย อาจจะไม่ได้แค่เส้นผมก็ได้ อาจจะเอาไปทำใบไม้ ใบไม้ปลิวซ้ายขวา หรือเป็นน้ำคลื่นน้ำ หรืออะไรประมาณนี้ก็เอาไปใช้ได้นะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดู ถ้าใครมีตรงไหนไม่เข้าใจอยากจะสอบถามก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เราอ่านทุกคอมเมนต์ แล้วก็ถ้าเรารู้เนี่ยเราก็จะตอบกลับไป ถ้าเราไม่รู้เราก็จะหาข้อมูลมาตอบให้ได้ประมาณนั้นนั่นเองนะครับ แล้วใครอยากจะให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เหมือนกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ชอบ tutorial ง่ายๆแบบนี้ก็แชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ วันนี้ก็ลาไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า